ค่ะซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับบริเวณในสถานที่แถลงข่าวของเรานั่นเองค่ะและสำหรับในงานในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่หลากหลายท่านเลย โดยการร่วมมือกันค่ะของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลายหน่วยนะคะ แล้วก็นี่เราไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับในส่วนของนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งก็ดีที่ลงสมัครและรวมไปถึงนางแบบค่ะนะคะที่มาเดินเป็นกิตติมศักดิ์ให้กับงานในครั้งค่ะ และก็ความพร้อมค่ะให้กับในส่วนของผู้ชมและผู้ติดตามกับนักวิ่งทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ กับในส่วนของความเป็นมาของการจัดกิจกรรม Bikini Run ตรังค่ะ
ความเป็นมาเป็นไปของ หาด Bikini Run ก็เมื่อก่อนเรานั่งคุยกันกับผอ.นันทวันผอ.คนเก่าของเรานะครับ ก็บอกว่าเราน่าจะมีกิจกรรมสักหนึ่งอย่างที่จะมาส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง ก็คิดไปคิดมาช่วงนั้นก็กระแสวิ่งมาแรงนะครับ ก็เลยเอา หาดวิ่งมาเป็นงานที่ต้องการที่จะผลักดันให้คนได้รู้จักจังหวัดตรังมากขึ้น ก็เลยเอา Bikini Run มาวิ่งชายหาด โดยทำไมที่ชื่อ Bikini Run ที่มาวิ่งชายหาด เพราะต้องการให้คน มาสัมผัสบรรยากาศชายทะเล เพราะว่าจังหวัดตรังของเรามีทะเลที่สวย และก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องการให้ คนที่อยากจะแต่งชุดสวยๆหล่อๆนะครับ มาโชว์หุ่นโชว์สรีระของตัวเองก็ชื่องาน Bikini Run
นะคะ เชิญชวนค่ะ ไปเข้ากิจกรรม Bikini Run นะคะ เราจัดการเนี่ยปีนี้เราจัดเป็น 5 กิโลเมตรนะคะ เราจะเรียกว่า Fun Run ก็เหมือนกับว่าให้คนเนี่ยมาเที่ยวมากินนะคะ มาสนุกสนาน ในธีมของ Fun Run Eat แล้วก็ Fun นะคะ มาวิ่งกัน มากินของอร่อยอร่อย ซึ่งสมาคมและผู้ประกอบการได้จัดสรรเอาไว้ให้กับ
ครับข่าวสดี สื่อมวลชนนะครับ ผู้เข้าร่วมแถลงข่าวนะครับ Bikini Run ครั้งที่ 5 นะครับ ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง ท่านนายกสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรัง ท่านผู้แทน การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ท่านทททนะครับ ผู้แทนของ อุทยานแห่งชาติอ่าวเช่าไหม ผู้แทนสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง ผู้แทนของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนี่ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่มาร่วมแถลงข่าว Bikini Run ตรังครั้งที่ 5 ขออนุญาตทุกท่านนะครับว่าวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเนี่ยผมนี่เป็นผู้แทนท่านนายกบุญเลงโรจน์สถาพรพิพิธผู้ที่ ขับเคลื่อนในการสนับสนุนกิจกรรมดีๆ Bikini Run ครั้งที่ 5 นะครับวันนี้ก็มากับ หัวหน้าส่วนราชการที่ดูแลโครงการนี้โดยตรงนะครับ ขออนุญาตนะครับ คุณนงนุชสุขประเสริฐครับหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับเชิญ นุชรัตน์ครับขออภัยครับ แล้วก็ผู้อำนวยการกองการศึกษาครับ คุณ พจน์ครับเชิญครับ ที่ให้ทุกท่านได้รู้จักสองท่านนี้เนี่ยเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นผู้แทนของท่านนายกที่จะขับเคลื่อนเรื่องงบประมาณ เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ ผู้เข้าร่วมแถลงข่าวนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนี้ต้องขอขอบคุณทางสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง นะครับ ที่เห็นความสำคัญของ องค์กรที่เป็นองค์กรของพี่น้องประชาชนระดับจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนี้เป็นพี่ใหญ่ของท้องถิ่นที่มีงบประมาณนะครับ Bikini Run ตรังเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 5 เราโชคดีที่ทางสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมเนี่ยขอเงินสนับสนุนในการจัด กิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ตั้งแต่ครั้งที่ 4 นะครับเมื่อปีที่แล้วและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังท่านบุญเล้งโรจน์สถาพรพิพิธเนี่ยท่านก็ได้สอบถามข้อมูลและเล็งเห็นว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นประโยชน์เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะเข้ามาเพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง
เรียนให้ทุกท่านทราบว่าในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยทางททรสำนักงานตรังนะครับได้ บูรณาการนะครับกับทาง ภาคส่วน ผู้จัดนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกัน ในส่วนของทททเองเนี่ยก็มีความยินดีนะครับที่จะสนับสนุนในกิจกรรม Bikini Run ตรังในครั้งนี้นะครับก็ ในส่วนของทททเนี่ยก็ได้มี ส่วนที่จะดำเนินการ ในส่วนของดูแลในเรื่องของเหรียญรางวัลนะครับก็เหรียญรางวัลเนี่ยรับรองว่าปีนี้เนี่ย ก็จะออกมาในรูปแบบของธีมงานนะครับที่ใช้
ถ้าหากไม่ได้เข้ามาร่วมในครั้งนี้อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้สัมผัสนะครับ ในเรื่องของความพร้อมครับ จังหวัดตรังนะครับ เราต้องยอมรับในเรื่องของกิจกรรมนะครับ ถือว่ากิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ ความพร้อมในเรื่องของสถานที่พักต่างๆนะครับ ผมมั่นใจเลยครับนัก ท่องเที่ยวนักวิ่งต่างๆ ที่เข้าสู่จังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังเองมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่พักนะครับ ส่วนในเรื่องของอาหารการกินนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้มาสัมผัสกับอาหารของตรังอยู่แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำให้เห็นว่าจังหวัดตรังนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ โดย ต้องขอบคุณไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่ส่งเสริมนะครับในกิจกรรมบางกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เป็นที่รู้จักนะครับและผมเองหวังว่านะครับในเรื่องของกิจกรรม Bikini Run ก็อาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะอยู่ในปฏิทินท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะครับ โดยกิจกรรมครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 และครั้งที่ 5 ที่เข้ามานะครับ นี่ส่วนของกิจกรรมนะครับ ส่วนในความพร้อมอื่นๆครับ ก็อยากเชิญชวนในพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ในท้องถิ่นหรือว่า สื่อต่างจังหวัดนะครับ ในเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับ ความพร้อมของกิจกรรมไม่ว่านำเสนอของแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ เราไม่ได้เน้นในเรื่องของความเป็นเลิศนะครับ แต่เน้นกิจกรรมให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนำกิจกรรม กีฬานะครับ มาสู่การท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดตรังนะครับ ท่านจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆ กระแสของตรังนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่ เดือนมีนาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ ที่เราได้ประกาศเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะครับ คือเกาะกระดานนะครับ นี่คือสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานั้นผมฝากเรียนไปถึงพี่ๆผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังทุกท่านเลยนะครับ ว่านักท่องเที่ยวที่เข้าสู่จังหวัดตรังในครั้งนี้นะครับ ในเดือนมกราคม 20 มกราคมนี้นะครับ เราต้องประชาสัมพันธ์นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ เราต้องขออนุญาตเป็นชาวบ้านที่ดีนะครับ แนะนำนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดตรังนะครับ ในการนำไปแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวทางทะเลไม่ว่าจะเป็นถ้ำมรกตนะครับ เราก็ได้เป็นอยู่ใน Unseen Thailand นะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านที่มาสักครั้งหนึ่งก็อยากจะให้ผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวนะครับ ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวหรือว่า คนในพื้นที่เองนะครับ แนะนำนักท่องเที่ยวสู่หลังจากที่มีการวิ่งเสร็จนะครับ อย่างน้อยเขาก็ได้มาอยู่ต่อเราอีกคืนหนึ่งนะครับ สถานที่พักต่างๆ ปากเมงเองก็มีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าที่ปากเมงตัวเมืองก็เราจัดกิจกรรมช่วงเย็นนะครับว่า
เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับคนอื่น
ครับผมก็ดีครับผมได้ฟังทั้ง 4-5 หน่วยงานนะครับก็รู้สึกดีใจที่ว่าทุกคนให้ความร่วมมือนะครับงานครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีหน่วยงานทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันอย่างที่โลโก้อยู่ข้างหลังครับ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นข้องจังหวัดตรังนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกกท.อุทยานสมาคม
ค่ะ
ท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะ
สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมงนะครับก็ททท.สำนักงานตรังท่องเที่ยวและกีฬาและก็ยังมีเครือข่ายอีกหลายเครือข่ายที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ครับก็ถือว่า
ค่ะ อ่า
ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่ง ถ้าสื่อมวลชนหรือทีมงาน Bikini Run ทุกคนไม่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ไม่ช่วยกันประโคมข่าวงานนี้ก็ไม่มีครั้งที่
ค่ะ
5 และก็จะมีครั้งที่ 6 ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะทุกองค์กรนะคะ ที่ให้การสนับสนุน Bikini Run ครั้งที่ 5 และ ที่สนับสนุนมาตลอดนะคะ ตัวเปิ้ลเองเปิ้ลก็เพิ่งมาได้รับตำแหน่งปีแรก ก็ จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ ดีที่สุดนะคะในการจัดงานครั้งนี้ร่วมกับองค์กรทุกองค์กรค่ะ ขอ เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราในวันที่ 20 มกราคม 2567 มาร่วมกันว้าว มาร่วมกันวิ่ง มาร่วมกันกิน มาร่วมกันสนุกสนานนะคะ ถือว่าเป็นการเปิด ท่องเที่ยวในต้นปีของ 2567 นะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนค่ะ รบกวนนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์การจัดงานครั้งนี้ให้กับเราด้วยนะคะ เชื้อเชิญทุกท่านเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ และผู้ที่เข้าร่วมแถลงข่าวนะครับว่า ยังไงก็ตามนะครับงานวิ่งครั้งนี้นะครับ Bikini Run ครั้งที่ 5 วันที่ 10 มกราเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เอาตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าผมเองก็ร่วมวิ่งตั้งแต่ ครั้งที่ 1 จนถึงวันนี้ หลายท่านเนี่ยพอมองงานวิ่งเนี่ยจะคิดว่าต้องแข็งแกร่งอย่างเดียวต้องเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะครับงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งที่สนุกนะครับและก็ทางที่ท่านนายกบอกว่ามีอาหารขึ้นชื่ออร่อยให้ทุกท่านได้ทานนะครับบรรยากาศในการวิ่งนี่ถือว่าที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทยก็คือหาดปากเมงฉะนั้นแล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับผ่านสื่อมวลชนว่า ทุกท่านนะครับที่ได้รับทราบข้อมูลนะครับงานวิ่งครั้งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับสนุกแน่นอนครับขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะ ท่านกรวิทย์ช่วยดูค่ะ
ครับขออนุญาตเชิญชวนครับสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้มา Bikini Run ตรังครับ
เอาสิ <laughs> สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความค่ะท่านขาท่านสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับก็
<laughs> อย่าให้ผิดหวัง <laughs>
ขอเชิญ ครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ทราบข่าว งาน Bikini Run นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน เป็นอย่างยิ่งนะครับ The Must ต้องมา ร่วมงานครั้งนี้ให้ได้นะครับ มาเยี่ยมชมจังหวัดตรังนะครับ ตรัง ยุทธจักรความอร่อยเสน่ห์อันดามันสวรรค์นักกินนะครับ ต้องมาสัมผัสให้ได้ครับ
นี่มาเป็นสโลแกนกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนางแบบเลยด้านข้างเวทีซ้ายขวามาเลยประกบคู่สวยๆนะคะและเรายังมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งด้วยนะคะหอการค้าตรังด้วยนะคะ หอการค้าค่ะ เอาเย้ เอากดไลค์ค่ะกดไลค์